คือการเริ่มจากศูนย์กับเริ่มจาก ยี่สิบ ล้านอะเริ่มจาก ยี่สิบ ล้านยังไงมันก็ง่ายกว่า เหล็กบ้านรวยจริงไหมก็พอมีครับไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับเริ่มจาก ยี่สิบ ล้านครับเพราะว่าคุณแม่ลงทุนให้เยอะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือเราบอกว่าเราอยากทำร้านแบบนี้อยากแต่งแบบนี้อยากได้เชลฟ์แบบนี้เขาก็จัดให้พอมารู้ตัวอีกทีเนี่ยไอสิ่งที่เขาจัดให้เขาบอกว่า ยี่สิบ ล้านแล้วนะด้วยความที่เรา ยังเด็กแล้วเราก็รู้สึกว่าพ่อแม่เราก็มีให้เราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากคือการเริ่มจากศูนย์กับเริ่มจาก ยี่สิบ ล้านอะเริ่มจาก ยี่สิบ ล้านยังไงมันก็ง่ายกว่าแต่ว่าสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ไม่มีทางปฏิเสธได้เลยก็คือคนที่เริ่มจากศูนย์ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่ว่ามันประสบความสำเร็จยากกว่าอันนี้ผมก็คงไม่สตรอเบอรี่นะ <laughs> คือคนเราอะมีเงินกับไม่มีเงินอะไม่ต่างกันจะประสบความสำเร็จได้ต้องมีความคิดต้องมีความกล้าที่อยากจะทำอยากจะเปลี่ยนแปลงในทางกลับกันนะลองลองดูนะครับผมมี ยี่สิบ ล้านอะแต่ทำไมผมทำให้มันขาดทุนอะเพราะเราไม่มีความคิดตอนนั้นอะที่สำคัญกว่าเงินทุนนั่นคือความคิดความพยายามของตัวเราครับ